จับเวลาค่ะ
ภูมิใจที่เป็นคนขอนแก่นอยู่ใกล้ไกลทั่วแดนจะบอกใครไม่เคยอาย จากแดนที่ราบสูงกว้างใหญ่เราร่ำรวยน้ำใจเราคือคนขอนแก่น
มาจากเราภาคพื้นประเพณีเมืองขอนแก่นแดนอีสานต้นทางกำเป็นคนคำว่าตามห้อย สืบสานมาหลายปีห้อยได้เล่าขานว่าผูกเสียว ฝ่ายผูกแขนให้ผมทีหักแข่งกันคือพี่น้องมองจ้องหน้าเข้าหากันท่านบายสีว่างตั้งตกแต่งงามหักนั่นขอ มีหมู่มวลหมู่ไส้ออกดีงามล้วนแม่นสุอันกันแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อต่างคนต่างกันจากหลายสถาบัน มารวมกันสานสัมพันธ์อันแน่นเหนียว ร่วมแข่งขันเพื่อสามัคคีอันกลมเกลียว หลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวราชมงคล
ประกาศสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต
กราบภาพข้ามฟ้าแล้วน้ำตา ก็ไหลหลั่ง เหมือนตกอยู่ในภวังค์ เมื่อได้ฟังทางการแจ้งข่าว องค์พระพันปี ราชินีแม่ไทยของเรา หัวใจ ของลูกต้องเศร้า เงียบเหงาไปทั้งแดนดิน กลางดึกสงัด เสียงพัดลมแผ่วผ่าน ในป่าดงดอนประสานเสียงสนั่นดังไว้อา ลัย ไม่เหลือแม่แล้วดวงแก้วของชนชาวไทย ขอน้อมถวายอาลัยสุดหัวใจ แม่ไทยของลูก
น้อมรำลึกพระคุณอันล้ำค่า พระเมตตาแผ่ไพศาลทั่วแดนไทย ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย สถิตในดวงใจปวงข้านิรันดร
หยุดเวลาครับโอ้โหเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแสดงของทีมที่2จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล